โอเคครับวันนี้ก็อยู่ผม โฟร์ เค ที วี นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวรหัสเน่าๆนะ ว่ามีอะไรคืบหน้าหรือเปล่า ผมขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปมาหนึ่งอาทิตย์นะ ผมขออภัยด้วย ช่วงนี้ติดเรียนนะครับผม เรียนเยอะนะช่วงนี้ ขออภัยด้วยครับ สิ่งแรกที่เปลี่ยนแปลงก็คือน่าจะเป็นตัวละครนะ ที่ จี เอ็ม แจกนะ ผมได้เลือกเอ่อโมโคมา นี่ผมเลือกตัวนี้มา ผมได้เลือกโมโคมานะ ทุกคนเลือกอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ สามารถคอมเมนต์บอกได้ว่าทุกคนเลือกตัวละครอะไรนะตัวละครผมไม่เปลี่ยนแปลง นี่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรอยู่แล้วนะดู ต่อไปก็จะเป็นขอส่วนของชุด ชุดก็น่าจะมีเปลี่ยนแปลงมาบ้าง ก็มีชุดแจกที่เปลี่ยนแปลงมาบ้างนะ นี่แล้วชุดนี้ ที่ผมใส่ให้ดูยังวะ ใส่ให้ดูแล้ว แล้วก็เป็น นี่ชุดนี้ ชุดนี้ก็ทุกคนน่าจะมีนะ ทุกคนน่าจะมีเพราะเป็นชุดแจก อ๋อนี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับคุณผู้ก็ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมนะครับผม ขออภัยที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ คู่หูผมเหมือนเดิมเลยผมยังไม่ได้เติมซื้ออะไรเลย เนี่ยผมยังได้ตัวเนี้ย แต่ว่าผม เงินน้อย ช่วงนี้นี่มีเปลี่ยนแปลงมาก็คือ skin นี้ นี่ ได้มาเพิ่มก็คือ skin เมื่อกี้นะแล้วก็เป็น เอ่อสิ่งที่ได้มาเพิ่มนะ อืม ยังไม่น่าจะมีนะ อ๋อมีมีมีผมรู้ละ เป็นเป็นเอ่อปืน เป็นปืนแต่แรนปืนนี้ครับผมนี่นะ ผมสุ่มได้ถาวรนะคนดู นี่ผมสุ่มปืนลูกซองได้ถาวรนะ กล่องเดียวนะครับผมห้าร้อยเพชรผมสุ่มได้เลยนะ ห้าร้อยเพชรนะผมสุ่มได้เลยห้าร้อยเพชร นี่อันนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมาก กระเป๋าผมขอใช้นี้แล้วกัน กระเป๋าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะคนดู กล่องก็น่าจะเหมือนเดิมนะมีเปลี่ยนแปลงคืออันนี้ของที่เขาแจก รถก็นี่มีรถที่เขาแจกมา แอร์บอร์ดก็ไม่มีอะไรเยอะมีของที่เขาแจกมาก็ได้ก็ด้วย นี่ Free Fire เท่นะผมว่าเท่นะ skin ไอแอร์บอร์ดนี้ นี่นะ ร่มก็ไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมีเปลี่ยนแปลงมาคือนี่ มะเขือเทศ แล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคนดู ตาก็มีนี่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ อันนี้ โอ้ยคนดูถ้าถ้า กิจกรรมนี้ ใครขาดหรืออะไรเนี่ย ใครขาดหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ ใครอยากได้อันไหน คอมเมนต์บอกได้นะผม ผมจะให้นะ ผมมีนี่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 ที่ผมมีนะเนี่ยผมจะให้ถ้าใครถ้าใครขาดนะคนดู ใครขาดสีไหนคอมเมนต์ได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามผมนะครับถ้าใครขาดสีไหนคอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย